สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู เจ้าสัวกัน เจ้าสัวปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะครับ องค์แรกเลยนี่ ดูนะครับ ผมว่าจะแกะแล้วมันใส่ยากครับ มันใส่ยากก็เลย ดูแบบไม่แกะนี่แหละ นี่ครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วเจ้าสัวนะครับ ใครดูเป็นนะครับใครดูเป็น ใครดูเป็นช่วยดูนะครับ แท้ไม่แท้สวดให้ยับเลยนะครับ ถ้าดูไม่แท้สวดได้เลยครับ ครับปู่บุญ เจ้าสัว มีอีกเหรียญหนึ่งลงยา สีแดง ผมไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอ ลงยาแดงมีจานหลวงปู่บุญด้วย ผมหาไม่เจอ นะครับ อยู่ในกรอบครับออกไม่ได้ครับออกมันใส่ยาก นะครับร่องบัวต้องลึก ดูร่องบัวครับ ปู่บุญนะครับ ด้านหลังครับนี่ด้านหลัง มีจานเถาะนะครับ จานเถาะนี่เขาบอกของปู่เพิ่ม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เห็นไหมครับดูชัดๆองค์พระจะเป็นเม็ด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 นะครับ จะเป็นเม็ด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 นะครับดู นะครับ ใครดูเป็นนะครับใครดูเป็นนะ ดูเลยนะครับ นี่ สวยครับสวย หรือได้สวยอย่างเดียวไม่รู้นะ ครับดูร่องบัวนะครับ ร่องบัวลึกนะครับ เนี่ยครับห่วง เป็นแบบนี้นะครับ ขอบ หลังอันนี้หลังว่าง อันนี้หลังไม่มีอะไรครับหลังว่าง เจ้าสัว ปู่บุญอันนี้ด้านล่าง ด้านล่างเป็นแบบนี้ครับ ไม่รู้จะให้ดูอะไร <laughs> เพราะ ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันไม่รู้ว่าเขาตำหนิตรงไหน ครับ เนื้ออะไรก็ดูเอาเองนะครับ สวยอยู่ ดูขอบ ดูห่วงดูการเชื่อมห่วง นี่ครับ ดูห่วงนะการเชื่อมห่วง ช่างโบราณแน่นอน ดูหลัง หลังไม่มีอะไรหรือเปล่าหรือมีจานบางๆไม่มี นะครับหลังไม่มีจาน ปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนครปฐม สวย อีกเหรียญ เนี่ย ดูนะครับ ใครดูเป็นนะครับช่วยดูหน่อย เหมือนกันหมดนะครับ ตรงนี้จะแหว่งนะ แหว่งทุกองค์แล้วก็แหว่งเหมือนกัน ตรงนี้จะแหว่ง ด้านล่าง ข้าง ห่วง นี่ครับห่วงรอยเชื่อม ขอบหลัง หลังองค์นี้มีจานนะครับเห็นไหม จานเถาะใหญ่เลย เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ องค์นี้มีจานเถาะใหญ่ เห็นไหม ไม่เห็นนะมันบางจัด แท้ไม่แท้ไม่รู้ครับ ดูไม่เป็น แต่ห่วงนี่เหมือนกันเลยนะ เห็นไหมครับ ห่วงเขาจะเหมือนกัน เนี่ย ห่วงจะเหมือนกัน เนี่ยครับ ตรงนี้จะแหว่งเหมือนกัน นะครับ เนี่ยจะแหว่งเหมือนกัน แหว่งแล้วก็ขึ้นมาโนนแล้วก็สโลปลงทางนี้อีก เหมือนกัน รอยตะไบ แต่องค์นี้ดูไม่ได้ มันออกแล้วมันเอาใส่ยาก มีจานตัวเดียว แต่องค์นี้เป็นเม็ดทรายเลยนะ อันนี้เป็นเม็ดทรายเลยครับ แท้ไม่แท้ใครดูเป็นบอกด้วยนะครับ บอกได้ครับ ไม่แท้ก็ได้ สวดก็ได้ จะได้รู้ว่ามันไม่แท้ <laughs> แต่สวยไหมสวย แต่พระสวยไม่แปลว่าพระแท้ ครับ นี่ ทุกครั้งไม่ลืมที่จะหยิบมาส่อง มันสวย ดูกี่ครั้งก็สวยครับ มีขอบกระบอกให้ดูด้วย ผมจะให้ดูขอบกระบอก ดูครับ เห็นไหม เนื้อเหรียญจะพุนเลยนะครับ เก่า เนื้อเหรียญจะพุนเป็นรอยปูไต่ นะครับ ดูนะครับ หลวงพ่อมีเมตตานะ ดูเนื้อเหรียญ เก่าครับ ล้างยังไงก็ดำองค์นี้ ล้างกี่ครั้งแล้วก็ดำเหมือนเดิม เนี่ยครับขอบ กระบอกครับ ขอบกระบอก ไม่มีรอยเลื่อย เป็นขอบกระบอก ขอเบ็ดครับ ดูหลังนะครับ ดูความเก่า เหรียญนี้แทบจะพุน นะครับ เป็นรูเป็นรูเป็นรูแทบจะพรุนนะครับเก่า กระบอกครับ นี่กระบอก ไม่มีรอยเลื่อยแต่ถ้ารอยเลื่อยเป็นแบบนี้ อันนี้ก็สวยองค์นี้ก็สวย ดูครับดูความคม มีเม็ดตาเหมือนกัน ด้านหลัง คอเบ็ด เก่าครับพระเก่า อันนี้มีรอยเลื่อยครับ เห็นไหม นี่คือขอบข้างเลื่อย ขอบข้างเลื่อยจะมีรอยเลื่อย รอบเหรียญ แบบนี้ แบบนี้ขอบข้างเลื่อย เห็นไหมครับ ขอบข้างเลื่อยมีรอยเลื่อยนะ แต่ขอบกระบอกไม่มีรอยเลื่อยครับ ดูครับ นี่ขอบกระบอก เนี่ย ขอบกระบอกจะไม่เห็นรอยเลื่อยเลย แบบนี้ กระบอก ขอบเลื่อย ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เลื่อยอันนี้กระบอกวันนี้ก็กระบอกครับ กระบอกครับ นี่ขอบกระบอก ข้างหลังขอเบ็ดครับ ขอบกระบอก ขอบกระบอกนะครับพระขอบกระบอก เหรียญเงินก็กระบอกครับนี่เหรียญเงิน อันนี้เหรียญเงินนะครับ เห็นไหม บาง แต่เป็นขอบกระบอกนะ ครับกระบอกขอบตีกระบอก บาง เนี่ยครับ กระบอก ขอบกระบอก แต่อันนี้รอยเลื่อยนะครับ ชัดเจนนะ อันนี้รอยเลื่อยชัดเจน อ้าว ว่าให้ดูหลวงปู่บุญ มาดูพ่อกันเฉยเลย นี่ครับคะแนนครับคะแนน <laughs> คะแนนเล็กมาก ทองคำนะครับ เป็นคะแนนเนื้อทองคำเล็กๆ เนี่ยครับเท่านิ้วมือโอ้ยสั่น เท่านิ้วมือเนี่ย เล็กกว่านิ้วมืออีก จะเป็นทองคำ ครับ เจ้าสัวนะครับใครรู้จักนะครับ แท้เก๊ บอกด้วยนะครับผมดูไม่เป็น โอเคครับสวัสดีครับ